วันนี้หันหลังอะไรเนี่ยโอ้
สามเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ด
อันตีไหมอันตีไหม
ตีเลย
สงสัยพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่
ตีแล้ว
แมทแมท
คนต่อไหม
ทีนี้ดรอปไหมครับ
ตอนให้เขาสังเกตดูนะครับถ้าโซ่ถ้าสายโซ่เป็นสีดำให้กด spacebar ปล่อยโซ่นะครับแสดงว่าเราคุมไม่ถูกจุด
ขอ ขอสาระ
ไม่ดรอปครับ อยากได้สาระ
อ้าวแต่ว่าสางมาแล้ว
คนต่อไหม
ประวัติการแห้งสาวมันติดแล้ว
เดชาโดลงยังนาทีเนี้ย
ลงไปแล้วพี่
เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหม
เหลือสองตัวครับ
ดู
ทำคูเทียนอะ
หมดแล้ว ลงทองคูณไหม
คอมพูดด้วยเหรอ
มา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 
ไม่ต่ออยู่ที่
รอบของคุณนอกรอบนี้เลย
นอกรอบ
เออตอนที่ที่แวน
เตรียมครับ
สองตัวนี่คือเออชาด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเหลือตัวนี้กับไอเอนโดแหละ
อ๋อ จริงๆทองคูณก็น่าจะไหวนะ ของแรงก็แพง
เหนื่อยนะจ๊ะ
คนคนก็เยอะอยู่นะวันนี้ถ้าลงถ้าลงบางวันก็น่าจะได้เพราะว่าคนเยอะ
คนเดียวดึงไม่ไหว
มันจะครบยังพี่
เอาได้
เอาได้เฉย
งงเลย
เรียนตีไหมใครเรียนตีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนต่อตีไหมหมดแล้วกดหมดแล้ว ทานอัดแล้วนะ มีคนจะทานไหม
เออตาย
กินมาแล้วดิ
ได้
เออ
โอ้ย
ขอขอสักห้าคนหลับสักห้าคนนี้จะชุบตี้
หมดความฝันแล้วพี่ จะทำชุบก่อนเถอะ
กี่วิครับ
มันมา
ได้ได้
อ้าวกูด
เอาชุบหมด
อัด damage เลย
โอ้ย
โอ้โห
มันจะโดนอยู่
ขนาดขนาดกระโดดสูงจะโดน
โดนนี้ลูกไฟ อ้าวโดนควิด โอ้โดน
ออตี้
มันชุบตี้
อย่า อย่าชุบ
เร็วๆพี่เดี๋ยวมันฮุบมันฮุบอ่ะ
สิบวิสิบวิ
โอ้ ชุบปะเนี่ย
ครึ่งนี่
ตายอ้าวชิบ
โอ้โหชิบหายละ
พี่กูเลยไม่ชุบเลย
เฮ้ยดึงดึงก่อนโอ้โหมึงยังโหชุบดึงก่อน
ได้ไหมเอา
กำตลอดเลย
ชุบได้ไหม
เอ้ากำชุบหมดโอ้
ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้
มายืนทำไม
กินยาได้
แหมล้อ
อีซี่
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวพี่ต่อ ยกแล้ว
โอ้ยยกยกรัว
หมดหมด
คนต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแวนต่อเบรกออฟต่อครับ
เอ้าเป็นลมเลย
เลยหรือครับเลย
ตื่นปุ๊บตายปั๊บ
มาแล้ว
อีกสิบวิครับ
โอ้ล่วงเลย ฮุกฮุก หายละได้ได้ได้ ได้เหรอได้
ทองทองหลายคนนี่
ไม่ได้
ได้ได้
โอ้มี
โซ่ทองตั้งหลาย
ไม่ได้ก็แย่อยู่เมื่อกี้
ถ้ามันถ้ามันวิ่ง
ถ้ามันวิ่งถ้ามันวิ่งเร็วไม่ได้
โกงเข้าอ่ะ
ไม่นอกนั้นกูดึงคนเดียววิ่งเร็วกูก็ไม่ได้
อ๋อ เป็นลม
ยี่สิบวิเบรกออฟครับ
โคโรนาค่ะสูตรบอส
ผมต้องการ
พี่เลยไหมพี่เออ
อ้าว
โอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดาร์กแล้ว
โดนอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันอยู่ดีมันล้มวะ
เฮ้ยหรือว่าดีดนิ้วมันแรงขนาดนี้ของนิดเดียว
อีกสิบวิครับ
อีกแค่นึงนะถ้าลุกก็อ่ะทำนะ
เตรียมนะเตรียมฮุกนะ น่าจะหลังจบขั้นนี้แหละ
โอ้โห ทางไหนเนี่ย ฮุบเลยฮุบเลยเอาไม่ทันละ ได้ไหมได้ไหมได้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 
ว้าว โอ้เหลือเฟือ
เต็ม
โอเคได้ไตเติ้ลเลยว่ะ
มึงเพิ่งได้เหรอ กูได้จน
<laughs>
มาทาดอขึ้นแล้วเนี่ย
ไอ้ห่ากูเพิ่งฮุกติดบ่อยๆครั้งนี้แหละ
เหี้ย
เพิ่งฮุกโดน
มึงดูไตเติ้ลมึงดูฉายากูด้วยครับอะไร เอลมาทาดอด้วย เนี่ย
ก็รอบนี้ไม่ค่อยเฟลเลย รอบนี้
เบรกออฟยังอ่ะ
เหลืออีกรอบเหลืออีกรอบหนึ่งอ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
cooldown อีกสิบห้าวิแต่ตอนนี้แวนตาย
ไม่ได้แล้ว
อ้าวไหน
อ้าว เจ้านายแอสเซาได้แล้วเมื่อกี้ อีกสิบวิเตรียมฮุกครับ
เอาข้างหลังมันหายไปเอาโห
เลียดมากครับบอกเลย
เบาะตัวเปาะอะ
เบรกแล้วนี่หว่า
อ่ะมันนิ่มเอา
โอ้แม่งฮุกไม่โดนว่ะ
ถึงไหมถึงไหมขอให้โดนโอ้เยี่ยม
ได้แล้วได้แล้ว
ทุกโดนทุกเข้าด้วย
อันนี้อันนี้ยังเหลือเบสออฟอยู่ตัวหนึ่งหรือเปล่า
เบรกแล้ว
ไม่เหลือแล้วครับ
ถึงแล้วใช่ไหม
เอ้าชุบหมด เอา
ผมตายแล้ว
แม่งตัวนิ่มเฮีย กระทิงเนี่ยกระทิง ทิงแดง
ต้องเอาผ้าแดงผ้าแดงมาล่อ
เพิ่งเคยเห็นล่างเพิ่งเคยเห็นล่างนี่มันไม่มีอะไรเลยนะ
พี่ไม่อยากนอนหลับอ่ะ พี่ พี่ต้องกิน กินอะไรวะ กินไอ้ กระทิงแดงผสมกาแฟ รับรองไม่หลับแน่
กระทิงแดงเออใช่เลยตรงนี้สัญลักษณ์เลย
ลิงแดง
กระทิงแดง
เหมือนกระทิงแดงด้วย
มีมุกนี้ก็มา
เรดบูเรดบู